ถึงงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
โอเค งานวันนี้นะครับผมเราก็อยู่เราอยู่ที่เอ่อเราอยู่กันที่ Central World นะครับผมก็วันนี้เนี่ยเรามาเปิดงานเนาะ The Greatest Grand Sale สองพันยี่สิบสาม นะครับผมก็เป็นเอ่อมหกรรมการลดกลางปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วแหละก็เราลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมก็ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมครับผม
มีอะไรพิเศษพิเศษไหมคะสำหรับงานนี้ค่ะ
แต่ละแบรนด์มีอะไรแบบ
เขาลดเป็นหมื่นแบรนด์เลยนะ
เยอะมากเยอะมาก
แล้วลดแบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
จริงๆจริงๆถ้าถ้าวันถ้าถึงวันแล้วมาเดินเล่นจะบ้อจะแบ้แถวนี้ก็จะเห็นเซลล์เต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยคือต่อให้ไม่ได้วางแผนมายังไงมาก็ได้
แต่ละคนชอบช้อปปิ้งสินค้าประเภทไหน
ชอบทุกอย่าง
เออ
คือเอาจริงๆนะ เราเรียกว่าการช้อปปิ้งอ่ะมันคือการแบบ therapy ปะการแบบผ่อนคลายแล้วกลางปีอย่างเงี้ย มันก็เราเครียดเนาะทำงานมาตลอดอะ
ใช่
ก็นัดเพื่อน นัดแพท นัดเจมมา มาด้วยกันมาเซล
ยิ่งเป็นของเซลล์คือห้ามพลาดเลยใช่ไหม
อุ้ยคุณแม่ของ
เซลล์ก็คือยิ้มไปแล้วก็ยิ้มไปว่าแบบเออราคามันดี
มันตบปากอะนึกออกปะพอมันเซลล์แล้วมันแบบมันดีกว่าที่เราคิดมันตบปากว่ามันแบบถูกต้องใช่
มันต้อง
ตบปักเลย
ตบปาก
ตบเข่าชา
อ่าใช่
มือฉาก
แล้วอย่างเจมส์ชอบอะไรเจมส์ชอบอะไร
ชอบพี่ได้ไหมอันแน่
เอาละ
เอาละ
เริ่ม
ไม่
เราต้องตอบต้อง
ผมเหรอผมชอบช่วงนี้ช่วงนี้ผมไม่ผมอ่ะไม่ได้ช็อปมานานมากแล้วนะแบบคือเหมือนเราไปโฟกัสที่อื่นอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยได้ช็อปคือรู้สึกว่าถ้ากลับมาช็อปรอบนี้ก็คือจะซื้อทุกอย่างเลยตั้งแต่เสื้อกางเกงรองเท้าเข็มขัด accessory สร้อย
เออแต่เราคิดว่าพวกโซน kitchen ก็เหมาะกับ you
อ่ะโซน kitchen ใช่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 
ตอนนี้ you แบบ เป็นเชฟแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือช่วงนี้ก็อินอินเครื่องครัวครับผมคือแบบที่หายไปสักพักหนึ่งไม่ค่อยได้แต่งตัวเนี่ยเพราะว่าไปซื้ออุปกรณ์ครัวจนเงินมันหมดไงเออ
เออ
อุปกรณ์ครัวมันก็จะแพงกว่าเสื้อผ้าประมาณหนึ่งเลยนะอืม
แต่ปกติเราเป็นสายแฟร์นะเจมส์
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมานะ
เขายังไม่ทิ้ง
เข้าครัวนานไป เข้าครัวนานไปหน่อย
อยากจะให้แนะนำว่าถ้าคนจะมาช็อปต้องเตรียมตัวมายังไงบ้างต้องเตรียมอะไรมาบ้าง
ผม ผมว่าไม่ต้องเตรียมเลยครับ <laughs> คือแบบเตรียมเตรียมเตรียมใจก็พอแล้วครับผมผมว่าแบบคือพอมันพอมันเป็นของเซลล์เนาะคือหนึ่งคือแบบ ผมว่ามันสามารถซื้อของได้มากขึ้นจากปกติในราคา หนึ่งพัน บาทเราอาจจะซื้อได้ หนึ่ง ตัว อันนี้ หนึ่งพัน บาทเราอาจจะซื้อได้ สาม ตัวมันทำให้เรารู้สึกว่าเราช็อปแล้วสนุกขึ้นมันมีความวาไรตี้มากขึ้น เพราะฉะนั้นผมว่าแค่เตรียมใจมาช็อปเตรียมใจมา enjoy กับมันก็โอเคแล้วครับ
แพทฝากสักหน่อยละกันโปรดีดีลดีที่เซ็นทรัล
ฝั่งนี้เชียร์แรงมาก
ขอให้สมมงค่ะ
แป๊บนึงคนที่เครียดคือหลินอะไรอะ
เอาละ
อ่ะแพทก่อน
จริงๆ โปรดีๆ แบบนี้เซ็นทรัลก็จะจัดตลอด จริงๆเซ็นทรัลเนี่ยจะมีโปรที่ดีตลอดไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนเขามีเสมอเลย มันคุ้มค่าอยู่แล้วกับการที่เรามาสละเวลาอันความสุขที่นี่ ฉะนั้น เรียนเชิญนะคะที่เซ็นทรัลค่ะ
อาลินค่ะ
ใช่แล้วก็จะมาคนเดียวหรือมากับเพื่อนหลินว่ายังไงก็ได้ความสุขกลับไปแน่นอนอ่ะเนาะทุกคนมันแบบชอบช้อปปิ้งชอบซื้อของแล้วของที่เราซื้อมันเซลล์อีกกลายเป็นว่าแทนที่เราจะซื้อได้แบบอ่ะสองสามตัวกลายเป็นเราซื้อได้เยอะกว่านั้นอาจจะซื้อไปฝากคนก็ได้หรือว่า
จริงๆ
ลองแค่แบบ
จอยจอย
เออ
เตรียมแรงมาเดินเพราะว่าห้างมันใหญ่มาก
ใช
ใช่
แค่นั้นพอ
่จะให้ตัวเองหรือให้คนอื่นมีค่าเสมอ
ครับ
เจมส์คะ
ย้ำอีกทีจ้ะ
ดีๆแบบนี้ผมชั่นดีๆวันไหนถึงวันไหน
ครับผมก็ The Greatest Grand Sale นะครับผมมหากรรมงานเซลล์ที่ใหญ่มากๆก็เอ่อมีให้ช็อปนะครับผม สอง เดือนเต็มๆด้วยกันนะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมยังไงก็มาช้อปปิ้งด้วยกันครับ
อ่า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ insert จ้ะ
เดี๋ยวเจอกันค่ะ